สวัสดีครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะเล่นตัวละครตัวนี้นะผมจะไปอีกตัวหนึ่งที่เหมือนผมสีขาวเหมือนกับเป็นออกสีหน่อยนะ เดี๋ยวตัดไปอีกทีนึง ลองดูเพราะว่ามันจะมีพลังมากกว่ากันลองดู วิน่ารักด้วย อ๋อมันใส่ชุดว่ายน้ำด้วยนะ เจอนี่ นี่แน่ โดนหนึ่งที แล้วก็เจอนี่ โอ้โห มีธาตุไฟด้วย เป็นสีออกเป็นสีฟ้าหน่อย เอาแล้วท่าอะไรอ่ะ อุ้ย เป่าน้ำแข็งเหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย เป็นท่าอะไรกันฟะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโดนเพื่อนมังกรเลย อุ้ยอุ้ยโดนรังแกผู้หญิงเฉย เอาต้องสุ่มเพื่อนมาจัดการก่อน ขอจัดการไอ้ปีศาจมือก่อน เจอนี่ นี่ สวนกลับไปหนึ่งที เอานี่มาเลยมีอาวุธมาถือด้วย นี่เนี่ย โดนไปหนึ่งทีเลย สุดยอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเจ็บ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  เอามันโดนเพื่อนในกันเนี่ย มาลุยเลย เอานี่ไปเลย นี่เนี่ย โดนไปหนึ่งทีเฮ้ย เสียอะไรอ่ะ นี่อะไร แค่ฝาดหน่อย นี่เนี่ย เจอนี่เลเซอร์ นี่ โอ้โห เป็นพันเลย ประมาณว่าก็ต้องมาลงคลิปทุกวันนั่นแหละนะครับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ก่อนอื่นถ้าเรากดตรงนี้มันสามารถการชาร์จให้เพื่อนได้ว่ะ ลองดู ชาร์จให้เพื่อนก่อน โอเค ได้อยู่ แล้วก็เล่นต่อเลยไม่ต้องเกรงใจ มา นี่เนี่ย นี่แน่ จะเสียเวลาเพื่ออะไรกัน เจ้าปีศาจมือ มันใช้พลังถึงไม่ค่อยแปลกยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะ ผมก็ไม่ตาฝาดนิดหน่อยนะเนี่ยนะ มา เอาละ ตาเพื่อนจะได้เป็นพลังมังกรให้ได้ อ่ะสวนไปก่อน แล้วก็เจอนี่ นี่ นี่ โดนไปหนึ่งที เฮ้ย ออกเป็นสีเทาเลย เพื่อนจะโดนไหมเนี่ย อุ้ย เอาโดนผิดคนแล้ว เดี๋ยวจะจัดการเอง มา จัดการเองก็ได้ มาลองดู เอาสโทกิงเกอร์อะไรวะ อ๋อ เป่าน้ำแข็ง และในต่อ ท่าเดิมเหรอ อ๋อ เป็นท่าจิ้ม และท่าไหนต่อดี นี่แน่ โดนจิ้มไปหนึ่งทีเลย เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยว อุ้ย เอ้า โอ้ โดนเพื่อน เดี๋ยวก่อนสิ อย่ามาโดนตามใจชอบสิ เลยตุ้มเป๊ะปังที่หน้าเลย motherfucker ลองดู เจอนี่ เจอนี่ ออกมา โอ้โห เรียกลูกสมุนหินเหรอ โคตรเท่ เอาไปหน่อย เลเซอร์ โดนไปหนึ่งที อย่าโดนเพื่อนนะใจเย็นก่อนสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว โดนเจ้าเขียนไปหนึ่งทีเลย มา เอาโดนไปหนึ่งทีเลยเพื่อน อ้าว ท่าเดิมเป๊ะเลย เป็นท่าเป่าน้ำแข็งเหรอ มันจะเหมือนแปลกหน่อยนะ คราวนี้ก็ต้องมาเจอตัวอะไรสักอย่างก่อน คราวนี้ว่าต้องใช้ท่าไม้ตายแห่งแท้จริงลองดู มา
了解した。
เราต้องใช้เป็นอันสีแดงไปก่อน เราต้องโดนไปถึง3ตัวก่อน เป็นท่าไม้ตาย อ้าวมาแล้ว
ああ、マスター、見てくださいますね。
ฉันรู้แล้วบัสเตอร์ ได้เวลา อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว อะไรหมอวะ เฮ้ย
それ。
อะไรอ่ะ
道場
ฝาเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่แน่เลย
108
อุ้ย มีดาบจิ้มด้วย วัด โอ้ ออกเป็นสีเป็นไฟ เป็นออกเป็นสีฟ้าเลย สุดยอดเลยว่ะ อุ้ย เจ๋วเนี่ย ออกมาเลย โอ้โห 2ตัว นี่แหละ โดนหนึ่งที
ストーキング。
โดนไปหนึ่งทีเลย นี่แน่ โดนหนึ่งที เท่จัด อุ้ย โคตรเท่ โอ้ย เดี๋ยวใจเย็นก่อนสิ มันไอตัวนี้มันเรียกว่า เยอะเลยก็งงดิ ตาย วัตฟัต
トーキング。
เจอนี่ เหมือนเดิมเป๊ะเลย อ้าว ยังไม่โดนเหรอ ต้มโดนอย่างนี้ นี่ ออกมา มันจะเป็นคำพูดของโจทาโร่จากเรื่องโจโจ้ภาคศตวรรษนะ น่าจะเคยดูนะ อุ้ย เดี๋ยว วัด มันใช่เวลามาดูตอนนี้ไหมเนี่ย โอเคนะ คราวนี้ก็ต้องมาจัดการก่อน ชอบเล่นสนุกจริงๆเลย มา ลองดู
夏の愛。
นี่แน่ นี่แน่ จบได้ยัง
大勝利です。さあ、
อุ้ย น่ารักจัง
マスター、
อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย <laughs> ประมาณนี้เลย
存分に褒めてくださっていいんですよ。
อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผม